สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกครับมื้อนี้ เดี๋ยวเก็บบักเขือไปตัดบักเขือไปเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ หยุดงานหลายมื้อแล้วครับ เห็นบ่ โอ้ย บักเขือ ฝนก็ตกครับมื้อนี้ ช่วงนี้บักเขือเทศก็น้อยแล้วครับ อาทิตย์ว่างหั้น โอ้ เกือบตายบ่มีมื้อหยุดมื้อหยังเนาะครับ บักเขือ เอาไปแกง ย่างตัดบักเขือ หุงก็คือสิบ่ทันแล้วล่ะ หนาว <laughs> บักพริกก็ออกเต็มอยู่ครับพี่ บักพริกนี่เห็นบ่ครับ พู้นก็ต้นบักหุ่งหลายต้นนะครับ พู้น พู้น ไอ้แบนเนอร์เวลาเจ้าสอนภาษาญี่ปุ่น เจ้าคือบ่ไปเป็นครูเป็นอิหยังจั่งซี้เนาะครับ ที่ผมเฮ็ดคลิปสอนภาษาญี่ปุ่นนี่ก็คือผมเฮ็ดแบบง่ายง่ายเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดแบบยุ่งยากหรือบ่ได้มีขั้นตอนวิธีการใช้หลักการอิหยังมากมาย ก็คือเอาแบบใช้แบบในชีวิตจริงเลยนะครับ คือแบบเป็นต้องรู้นะครับผม ผมบ่ได้เว้าแบบหลักการต้องมีคำนั้นมาเชื่อมประโยคต่อให้มันเป็นอากัปกิริยานี้ ประธานคำนั้นคำนี้บ่มีเนาะครับ <laughs> ของผมเอาแบบง่ายง่ายคือคำสั้น คำแบบสั้นสั้นเหี้ยนจิดิดเลย คือเว้าได้โลดนะครับ ก็คือมื้อนี้คันเป็นวันหยุดก็คือถ้าแบบว่าหยุดซื่อซื่อหรือเป็นว่าพักอิหยังพวกนี้ก็คือ ยาซุมิ แต่คันเป็นวันหยุดคือจั่งมื้อนี้ holiday นะครับ ก็คือ ยาซุมิโนฮิ ฮิตัวนี้ก็คือเป็นคำว่าวันนะ ยาซุมิโนฮิ คือมื้อนี้เป็นวันหยุด อาเมดะกะระ ชิโกโตไนเดส งานก็บ่ค่อยมีนะครับ ฝนตกจั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกหลาย แดดร้อน ห่าลางมื้อสามอากาศก็มีเนาะครับเนาะ ฝนตกแดดออก หนาว จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าตันตันดังนั่นล่ะ เดี๋ยวผมสิกินยาแล้วได้อยู่ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก่อนนะครับเนาะ บักเขือ เดี๋ยวเอาบักเขือให้เบิ่งก่อน บักเขือกำลังอ่อน พอดีเลยครับมึง หน่วยกำลังงามเลยเห็นบ่ บักเขือบ้านเราบักเขือเปราะนะครับ ไปแกงกินกับป่น แกงเขียวหวานอิหยังพวกนี้ก็ได้นะครับ มีเวลาพักผ่อนนอนพักผ่อนครับ หาหลับหานอนเบิ่งนอกเบิ่งหนังนะครับ คันลุกขึ้นมาแบบเซ็งๆเนี่ยก็จักป๋องนะครับเนาะ นอนพักผ่อน อ่า บรรยากาศเย็นสบายสบาย มื้อนี้ที่ฟ้าวกลับบ่แม่นหยังเดะครับ <laughs> องค์กรเขาเจ้าว่าสิมาหา สิสัมภาษณ์ออกทีวีหั้นนะ เผื่อเขาเจ้าได้ออกทีวีนำเขาเจ้า <laughs>
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมีใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอ ไม่ว่าจะเจออะไร แต่ฉันก็พร้อมจะไป หาเธอ ค่ำคืน